สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเป็นสูตรล้างพิษตับสูตรที่ 1 คลิปนี้เป็นสูตรที่ 2 แรงกว่าสูตรที่ 1 อีกนะครับ มีอะไรบ้างมาติดตามกันเลยครับ ประกอบด้วยนี่ครับบรอกโคลีครับน้ำหนักประมาณ 200-300 กรัม 1 หัว ถ้าเลือกได้ควรเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับบรอกโคลีถือว่าเป็นสุดยอดของผักล้างพิษตับ ต่อมาไม่แพ้กันครับ กระเทียมครับในครั้งนี้ผมใช้กระเทียมโทนประมาณ 3 หัวจะใช้ 2-3 หัวก็ได้ ใครหากระเทียมโทนไม่ได้ใช้กระเทียม 1 หัวกระเทียมกลีบเล็กๆบ้านเราเนี่ยก็ได้ครับปอกเปลือกออกมาให้เหลือแต่เนื้อกระเทียมที่อยู่ข้างในครับสรรพคุณของกระเทียมก็คือล้างพิษต้านอักเสบฆ่าเชื้อครับ และต่อมาก็คือแอปเปิลเขียวทำให้น้ำล้างพิษตับสูตรที่ 2 ของเราชวนดื่มเหมือนกับสูตรแรกครับผมใช้แอปเปิลเขียวเบอร์ 100 จำนวน 2 ลูกครับบรอกโคลีกับแอปเปิลเขียวนะครับก่อนที่เราจะนำไปสกัดเย็นเนี่ยบรอกโคลีเราก็ต้องหั่นเอาช่อดอกเขามาเป็น ช่อๆเพื่อไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า 3 รอบแล้วก็แช่ด้วยเบกกิ้งโซดา 20 นาทีหลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 1 รอบครับ สำหรับก้านของบรอกโคลีครับไม่ต้องทิ้งนะครับเราหั่นเป็นท่อนๆสั้นๆนะครับ เรียกว่าบรอกโคลีนี้ใช้ได้เกือบทุกส่วนแม้แต่ใบ ผมก็ไม่ทิ้งนะครับสามารถนำมาสกัดได้ทั้งหัวเลยครับส่วนแอปเปิลเขียวก็เหมือนกันต้องไปล้างน้ำเปล่าด้วยวิธีการเปิดน้ำไหลผ่านแล้วก็ขัดประมาณสัก 1-2 นาทีต่อลูกแล้วก็นำไปแช่ด้วย เบกกิ้งโซดาประมาณ 20 นาทีหลังจากนั้นก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีก 1 รอบแล้วเราก็นำแอปเปิลเขียว มาหั่นเพื่อตัดไส้กลางทิ้งไปแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อเตรียมนำไปสกัดเย็น ส่วน กระเทียมก็ไม่ต้องทำอะไรครับสามารถลงเครื่องสกัดเย็นแบบนี้ได้เลยครับในครั้งนี้ผมใช้เครื่องสกัดเย็นยี่ห้อออสการ์รุ่น DA 1200 นะครับใครมีเครื่องรุ่นนี้อยู่ปรับหัวปรับแรงดันไปที่เบอร์ 3 หรือเบอร์ 4 ได้เลยครับ ผมก็จะใส่แอปเปิลลงไปก่อนสัก 2-3 ชิ้นครับ จากนั้นก็ตามด้วยบรอกโคลีครับก็ 2-3 ชิ้นเช่นกันครับ ใส่ช้าๆไปเรื่อยๆครับ เราก็ใส่สลับไปสลับมา เมื่อเราสกัดแอปเปิลไป 1 ลูก แล้วก็สกัดบรอกโคลีไปสักครึ่งหนึ่ง ต่อไปก็ถึงคราวกระเทียมครับ ทำไมเราถึงสกัดกระเทียมในช่วงกลางๆของการสกัด เพราะว่า ห้องคั้นเนี่ยเขาเต็มไปด้วยกากแล้ว และกระเทียมมีปริมาณน้อยนะครับ การใส่กระเทียม ในช่วงกลางๆของการสกัดเนี่ยก็จะทำให้การสกัดน้ำกระเทียมออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับหลังจากนั้นเราก็สลับไปสลับมาได้เลยนะครับ เป็นเทคนิคในการใช้เครื่องนะครับ ตอนนี้เราเหลือ ดอกบรอกโคลี ก้านบรอกโคลี แล้วก็แอปเปิลเขียว ผมเนี่ยจะสกัด ดอกบรอกโคลีกับแอปเปิลเขียวให้หมดก่อน เราจะตามด้วยก้านบรอกโคลีซึ่งมีความแข็งมากที่สุดตบท้ายครับ อะไรที่แข็งๆเนี่ยครับเราใส่ไว้ตอนช่วงท้ายๆ เพราะว่าเนื้อแข็งๆเนี่ยครับ จะไปดันเนื้อนิ่มๆที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ทำให้กากระบายออก หลังจากที่เราใส่ผักผลไม้ชิ้นสุดท้ายไปแล้วเราก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีครับเพื่อให้เกลียวเนี่ยเขาดันกากออกมาได้มากที่สุด หลังจากนั้นเราก็ปิดเครื่องได้เลยครับ บรอกโคลีน้ำหนักประมาณ 250 กรัมนะครับ กับแอปเปิลเขียว 2 ลูก ได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ 370 ซีซีครับ ปริมาณขนาดนี้เพียงพอต่อการดื่มใน 1 วันนะครับทำดื่มบ่อยๆต่อเนื่องกัน 3-4 เดือน ผมเชื่อว่าตับของท่านจะมีคุณภาพดีขึ้นอย่างแน่นอน สูตรนี้จะช่วยล้างพิษตับได้มีประสิทธิภาพมากกว่าสูตรแรก เพราะมีส่วนผสมของกระเทียมเพิ่มขึ้นมาครับ จะช่วยในเรื่องของไขมันพอกตับ เพราะว่าไขมันพอกตับเยอะๆจะนำไปสู่ตับแข็ง ตับแข็งจะนำไปสู่มะเร็งตับ ซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทย ใครต้องการดูสูตรแรกคลิกที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ และติดตามดูสูตรที่ 3 สูตรไวสุดๆครับ เร็วๆนี้ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ